เอาพี่น้อง ขออภัยนิดนึง เมื่อกี้นี้ อัดวิดีโออยู่ และสัญญาณมันก็ค้างไปนะพี่น้อง ความศรัทธา ต่อแนวทางพุทธศาสนา จำหัวข้อไม่ได้มาจากไหนพี่น้อง ก็คือผล จากการปฏิบัติ จะช่วยให้คนศรัทธา มากขึ้น ยิ่งถ้าได้ยิ่งได้ผลดีก็ยิ่งศรัทธามาก เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วพุทธศาสนา ก็ไม่ได้สอนให้คนมา ศรัทธา หรือนับถือ แต่ที่เขาจะนับถือก็คือ ผล ที่ได้จากการปฏิบัติ โดยเฉพาะ การที่ เราเนี่ย ล้างอนุสัยเป็น และล้างได้อย่างถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญ อย่างยิ่ง ที่จะทำให้คนศรัทธา เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลก ที่ คนเรา ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ และก็ บางคนก็ไม่ศรัทธาต่อแนวทางพุทธ ก็ เรียกว่า เปลี่ยนการนับถือ ศาสนาไปเลยนะพี่น้อง ฉะนั้น เมื่อพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนศรัทธา แต่คนจะศรัทธาก็ต่อเมื่อ เขาได้เข้าถึงปฏิเวท หรือผลจากการปฏิบัติแล้วเท่านั้น ฉะนั้น จึงไม่แปลก ที่ทำให้พุทธศาสนาบ้านเราเนี่ยเป็นแบบที่เป็นอยู่ ฉะนั้น พี่ ก็เลย เดี๋ยวก็จะเล่าอะไรให้ฟังนิดหน่อย วันหนึ่ง พี่ นั่งรถไฟ ขบวน317นี่แหละกำลังนั่งจากหัวลำโพง ไปบางเขน และก็เบาะนั่งตรงกันข้าม กับพี่ มีคนที่นับถือศาสนาคริสต์นั่งอยู่ตรงนั้น และข้างๆพี่ ก็มีคน ที่จะสนใจ เรื่องพุทธศาสนาพอดี พอพี่เล่า เรื่องวิธีการปฏิบัติให้ฟัง สองคน ที่นั่งตรงกันข้ามพี่ ก็ลุกหนีเลยพี่น้อง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า พี่พูดเพราะมีคนฟัง ถ้าไม่มีคนฟังพี่ก็ไม่พูดแต่พี่น้อง ถึงแม้ว่าจะฟังแค่ คนเดียวก็ตาม ก็มี เรียกว่ามีความหมายแล้ว ฉะนั้น พี่ก็เลย เวลาจะคุยเรื่องนี้ พี่ก็จะไม่ถามว่า คุณเคยนับถือ ศาสนาอะไร พี่ก็ไม่สนใจ เพราะว่าถือว่าไอ้ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญพี่น้อง สำคัญตรงที่ว่า สอนถูกไหม ปฏิบัติถูกต้องไหม และแน่นอน อย่างเพื่อนพี่ จริงๆแล้วเป็นแฟนเพื่อน เขาก็ ไม่ได้ศรัทธา ต่อตัวพี่ ต่อเรียกว่าคำ สั่งสอนของพี่สักเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเธอได้ผลจากการปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้น ความคิดความอ่านของเธอก็ค่อยเปลี่ยนไปพี่น้อง เป็นความศรัทธา อันนี้แหละพี่น้องชัดเจนที่สุด ฉะนั้น พระพุทธองค์ท่าน จึงฉลาดหลักแหลมมาก ที่จะไม่บอกว่า คนมาศรัทธา เชื่อถือเชื่อมั่นเยอะๆนะพี่น้อง แต่ให้คนปฏิบัติแล้วก็ลองดูซิว่า มันเข้าถึงผลจากการปฏิบัติ หรือว่าปฏิเวท หรือยัง เอาละพี่น้อง เรื่องนี้ ก็มี เรื่องเล่าไว้เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ